พี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะ ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูวะ ปิ้งอย่างนี้เอ็นบ่ เอาไม้เท่าไหร่ ไม้ละพัน บ่ค่อยเห็นบ่อนอื่นใส่แบบนี้เลย
อันนี้มันเป็นสูตรชาววัง
อ่ะ โอ้สูตรชาววัง
โดย
สูตรมาทางไหนที่บ้านเฮานี่บ่
สูตรมาแต่ไทยอันนี้นะ
โอ้สูตรมาจากฝั่งนั้นเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน ตอนนี้บาวซอนอยู่ที่ แคมทางเส้นทางเข้าบ้านหาดเชียงดีเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ คลิปนี้บาวซอนสิพาพี่น้องอ่าไปเลาะไปเที่ยว ตลาดแลงอ่าเมืองหนองบกแขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนที่จะอ่าพี่น้องเที่ยวชมเบิ่งภาพบรรยากาศ ทุ่งนายามแลงเนาะทุ่งนาอยู่ที่เมืองหนองบก บ้านหนองบกนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้เข้าหน้ากำลัง ออกห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวดอก็เริ่มเกี่ยวแล้ว ข้าวหน้าปีก็เริ่มทอดห่วง เห็นแล้วเป็นตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย จะได้กินข้าวไหม้แล้วเนาะสำหรับตลาดอยู่เมืองหนองบก แม่นมีอยู่สามตลาดแล้วพี่น้องเนาะเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของแขวงคำม่วนเนาะ ตลาดเช้า หนึ่งแห่งตลาดแลงสองแห่งเนาะ สะอ่อนทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นภาพบรรยากาศงามๆก็เลย มาเก็บภาพให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ หอมกินข้าวไหม้พี่น้อง งามอีหลีข้าวนาปีนี้น้ำก็บ่ท่วม วางสอวางประมาณสามสามสี่ปีก่อนเนาะน้ำท่วม น้ำท่วมแถวนี้ท่วมหมดเนาะประมาณปีสองพันสิบแปด สิบเก้านี่แหละคันชื่อบ่ผิดเนาะ น้ำท่วม จนพอละท่วมหัวพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวกินน้ำ มาระยะสองสามปีนี้ก็บ่มีน้ำท่วมเนาะ ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนาะ ถนนหนทางก็ยังเป็นถนนดินแดงพี่น้องเพิ่นยังบ่ได้ปูยางเทื่อเนาะ ระยะทางจากเทศบาลเมืองหนองบกหา บ้านหาดเชียงดีประมาณสี่กิโลเมตรพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเก็บภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนางามยามแลงให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันก่อนที่จะไป เที่ยวตลาดแลงเนาะ โอเคเนาะ ฮอดแล้วตอนนี้พี่น้องตลาดแลงเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ ตลาดเพิ่นเปิดทุกๆมื้อ ตอนบ่ายหาค่ำเนาะ ในตลาดก็สิขายอาหารสดอาหารอาหารธรรมชาติอาหารทะเลแล้วก็อื่นๆอีกเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่ตลาดแลงเมืองหนองบกเนาะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงครึ่งพี่น้องเลย ผู้คนก็ยังบ่ทันมาหลายพอปานใดแต่ว่าของอยู่ของกินนี่ หลายแล้วพี่น้องเลยเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะ เขาสิมีอย่างแน่ ข้าวจีนี่ ข้าวจี โอ้ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูบ่ ต้มหมูบ่ อ๋อเอาแน่ สองอัน บอนบูดที่ ยังเนาะ อันนี้ขั่วดักแด้ ข้าวนมกะหรี่ปั๊บข้าวจี่ ทงอะไรข้าวข้าวนมเนี่ย เอาอันละสิบ คุณน้ำปลาแดงเนาะ อ๋อขายทงอะไร
ถุงละห้าพันสิบพัน
ทงห้าพัน เอาบ่เบิ่งก่อนเด้อ <laughs>
สิเบิดแล้ว
เอามื้อหน้านี่เอาซะ
โดย
ซื้อไปน้อยเพราะหลายคนกิน มื้อหน้าก่อน มะกล้วยกล้วยหอมเนี่ย โอ้ตลาดใหญ่พอสมควรเนาะ
ของไทยอันนั้นมันเป็นของไทย ราคากันราคามันเนาะ เออ
ร้านขายมักบวบผักหอมผักบัวละพา ปลาแดกแป้งนัว อันนี้ร้านขายขนม น้ำปูน้ำปลาข้าวนอกมีหมดพี่น้องเลย โซนนี้ขายปลาหมึกอาหารทะเลเนาะเนี่ย กุ้งก็มี โลเท่าไหร่กุ้ง
โลละแสน
โอ้โลละแสนละ โลละแสนกีบแล้วซ้ำสินงัวเนาะ <laughs> ซ้ำสินงัวละ
อืม
โลละแสน ร้านขายข้าวนมขายน้ำหวานขายเกลือแป้งนัว ยาสระผมเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเลย เข้ามาเบิ่งโซนนี้มันจะมีอย่างไรนะ โอ้
ขี้หูดกล่องละพัน
ใบขี้หูดเนาะยายเนาะ
ใบขี้หูดกล่องละพันกีบ
ใบขี้หูดอ๋อใบขี้หูด ตัวนี้ขายผัก ผักหอมเนาะมักถั่วก็มี
ใช่ลองถามมาวะ เออนางอันนี้
มักแตงผักหอมเนาะ มักเพชรมักเล่น ส่วนหลายสินค้าแม่นพี่น้องเพิ่นพี่น้องอ่า เขาจะปลูกอยู่ในภายในเมืองหนองบกแหละโดยเฉพาะมันปลูกอยู่ทาง ดอนปลาแดกเนาะ บ้านดอนเขียว ประมาณนั้นพี่น้อง มีมังฮงสุกมักลิ้นไม้
ยังว่า
โอ้กุ้งเนาะ
เออ มันแห้งแล้วลูก นึ่งแล้วมาตาก
จานเท่าไหร่แม่
ห้าพันลูก
จานห้าพัน
โดย
ป้าถูกได้หลายฮะ
อ่า
เอาเอาจานหนึ่งจานหนึ่ง
อืม
เขาขึ้นว่าจานสิบแล้วนี่
อ๋อ
จานห้าพันอ๋อ
อันนี้ป่นปลาแห้งใส่แมงดาสดนี่
เอานี่ก่อนเบิ่งอันนี้ก่อน
ส้มป่าสามห่อสิบ
เออ สี่พัน ห้าพัน
โดย
โอ้คือว่าจานสิบแล้วนี่
บ่
<laughs> จานห้าพันนะได้บักอะไร
อันนี้ก็ไข่สด อันนี้ก็ดี
ไข่เป็ดเนาะ
ไข่เป็ดบ้านเฮาอันนี้ป่นปลาแห้งใส่แมงดาสด
โอ้
อันนี้ส้มป่าสด
ครับเท่าใด
อันห้าพันหอมหอมนะคะใส่แมงดา
ห้าพันนี่
เออ
อ่าลองชิมมา คนป่าใส่แมงดา
แซ่บ ป่นปลาแห้งนี่แหละ
โอ้ปลายัง
ปลาแบบนี้นี่ปลาแบบนี้ปลาธรรมชาตินี่เอาไปตากมันแห้งแล้วก็เฮ็ดให้มันสุกมาก็มา
เออ ปลาขาวเนาะ โดยโดยโดย เอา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  มาใส่น้ำกันก็ได้มาใส่ธงเข้าก็ได้
อ่าคือน้อยเดี๋ยวถงมึงไม่ใส่
โดยโดยโดย
อันนี้ส้มป่าสามห่อสิบส้มป่าโต
เออชิมสองอย่างนี้ก่อน <laughs> ชิมสองอย่างก่อน
โดย
โดยโดย
ใหญ่
โดย
แซ่บ
ส้มปลาก็มีเนาะ ส้มปลายัง
ปลาโตสามห่อ
โอ้ปลาตองแซ่บเลยส้มปลาตองนี่
เออซื้อโลละหก
เอามาหน้าก่อน อันนี้ไปชิมก่อน โอ้น้ำหวานก็มีป่ะเนี่ย
กลับคืนมาซื้อ
ผักกาดจองผักกาด
ไปพี่แห่งงาม เป็น ตกงาม
ทางนี้ขายบางไม้เนาะ แอปเปิลมะเกียง ซีนหมู นี่ขายเลือด ต้มเลือดเนาะ
อืม
น้ำหวานอันนี้
น้ำบาน
<laughs> น้ำหวาน ขายไปสั่งเนาะเนี่ย ขอบคุณน้ำปลาแดก
ปลาแดกกะทิหมดแล้ว
โอ้หมดแล้วเนาะ <laughs> หมดแล้ว เบิ่งเขาเจ้าขายจามกันเนาะขายปิ้งอย่างนี้ ขายปิ้งอย่างเนาะนี่ ปิ้งอย่างนี้เอ็นบ่
แม่
เอาไม้เท่าไหร่ ไม้ละพัน ปิ้งเอ็นลูกซีน อันนี้เป็นอย่างก็
นี่ฮะข้าวเจียว
เอาเจียว ไม้สองพันนี่โอ้ ไม้สองพันพันว่าแซ่บต้องลองมันก่อนแล้วนี่ โอ้ลองก่อนลองก่อน
จ้าเป็นกระแส
มาลองหลายได้ลองสองไม้ได้ เอาสองไม้สองไม้ อันนี้ได้พี่พี่ พี่ไม้อันนี้ได้
เออเหี่ยวก็ได้เอาเอาไป
อืม ลองชิมมึงบ่เคยชิมจะเชื่ออ่ะ บ่แม่นฮอทดอกว่าอยู่ในฮะ
แม่
โอ้
มันนักสิเป็น
เออใส่แก้วพร้อม ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง เห็นแต่เขาเจ้าขายบ่เคยได้ชิมจักเทื่อ
ที่มือให้มันได้ขึ้นแล้วเนาะ
โดยโดย จะเคยกินอยู่ฮอทดอกแต่บ่เคยอันห่ออันนี้นะ ไปชิมมันก่อน ไปเบิ่งน้ำหวานกันเนาะพี่น้องไปเบิ่งร้านน้ำหวานแซ่บ ประจำเมืองหนองบกเนาะ คนนิยมซื้อร้านนี้หลายไปเบิ่งว่าสิมีหรือบ่เนาะไปเบิ่งก่อน น้ำหวาน มีบ่
ได้บางสิบพัน
บ่ได้ขายน้ำหวานหรอวะ
น้ำหวานหมดแล้ว
โอ้หมดเลยโอ้บ่ได้กินแล้วสิน้ำหวานแซ่บมาเนี่ย
ยังสองถุง
น้ำหวานยัง
หวานเผือกกับลอซองสิงคโปร์
ทงอะไร
ถุงละห้าพัน
เอาเลยเอาเลย หารแซ่บได้หารเลย
เออ
ตกห้าพัน ยังได้ข้าวนมครกเนาะ
อยู่ขนมโคกก็หมดแล้วอันนี้เขาเจ้าจองแล้ว
หมดเลย ว้าวบ่ได้ได้กินในน้ำหวานเลยสิ
โดย
โดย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  บ่เป็นยังบ่เป็นยัง ขอเบิ่งในขนมครกเป็นอะไรว้าวใส่มะพร้าวว่ะ
เผือกกับมะอื้อ
โอ้ใส่เผือก ใส่เผือกกับมะอึว้าวมันก็แซ่บแล้วแบบนี้
โดย อือหือ
บ่ค่อยเห็นบ่อนอื่นใส่แบบนี้ได้
อันนี้มันเป็นสูตรชาววัง
อ่า โอ้สูตรชาววัง
โดย
สูตรมาทางใดที่บ้านเฮานี่บ่
สูตรมาแต่ไทยอันนี้นะ
โอ้สูตรมาจากฝั่งนั้นเนาะ
<laughs>
โดยโดยโดย
โดย
ส่วนหลายเขาเห็นแล้วเขาเขาจะบ่ค่อยใส่เผือกใส่แบบนี้ดอก
แม่นแหละอันนั้นละเป็นโบราณบ้านเฮาธรรมดานะ
อ่า โอ้อันนั้นสูตรต้นฉบับเนาะ
แม่นแหละ
โดยโดย
อันนี้แหละชาววังตัวนี้
โดยมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาซื้อ
โดยขอบใจ
อันนี้เขาเจ้ามาเขาเจ้าบอกให้มาถามอ่ะนะเขาเจ้าเคยมาซื้อตลอดทางนี่
โดย
อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดแลงเมืองหนองบกเนาะพี่น้อง มาซอกซื้อของอยู่ของกินเนาะ มีแต่แนวแซ่บแนวนัวพี่น้องอาหารพื้นบ้าน อันนี้ขายแจ่ววะแม่
โดยไข่แก้ว
แจ่วปลาแดกวะนี่
บ่แจ่วอัน อันแคบหมู
โอ้ อันนี้ปนปลาป่ะเนี่ย
แจ่วบอง แจ่วบองปลาซาบะตัวนั้น
เจ้า โอ้มาจากต่างประเทศป่ะ
บ่แม่เฮ็ดเอง
โอ้โดยโดยโดย กลิ่นหอมเลย <laughs> หอมกระเทียม
เลย
เออ หัวหน้าก็เลย โอเคเนาะพี่น้องนี่เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดแลงเมืองหนองบกเนาะตลาดก็ประมาณนี้อาหารการกินก็พอพอมีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้พอนี่บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกคนที่ตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอด สำหรับคลิปนี้บายดี